ศึกพรีเมียร์ลีกนะครับประจำวันที่ 20 นะครับ ก็แมตช์เป็นแมตช์ที่ 5 แล้วนะเชลซีนะ วันนี้จะออกไปเยือนบุกรังโอลด์แทฟฟอร์ดนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเตะประมาณ 5 ทุ่มนะครับ ซึ่งเชลซีวันนี้เนี่ยก็ถือว่า มีความพร้อมในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าเรื่องของความฟิตเนี่ยแน่นอนนะครับ เราเตะกลางสัปดาห์มาที่แพ้ให้กับบาเยิร์น3-1 เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นข้อด้อยนะครับของเชลซีที่เจอกับแมนยูวันนี้นะครับ เพราะว่าแมนยูนั้นกลางสัปดาห์เขาไม่ได้มีถ้วยอะไรเตะนะครับ มาดูpreview ก่อนเกมกันบ้างดีกว่านะครับก่อนเกมนะครับจาก WhoScored นะครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคาดการณ์นะครับของแผนรูเบนอโมริมนะครับ WhoScored นะครับให้มาแผน 3-4-2-1 นะครับหลัง 3 เหมือนเดิมนะสลับแมนยูนะครับประตูเป็น เลอมันนะครับโอ้โหนี่น่าจะเป็นประตูใหม่นะครับเด็กนะครับที่เพิ่ง ส่งลงมานะครับ WhoScored คาดการณ์นะว่าจะเป็นเลอมันนะครับส่วนหลัง 3 คนเนี่ยก็เป็นลุคชอเดนนี่โยโรแล้วก็ทางด้านของWhoScored ให้เป็นมัตไทเดริกนะครับส่วนแบ็กซ้ายเป็นดอกูแบ็กขวาเป็นมัสลาอุยนะครับส่วนกองกลางคู่ 2 ตัวข้างหลังเนี่ยก็เป็นอูกาเต้คู่กับบรูโน่แฟร์นันด์นะครับส่วนกลางรุก 2 คนเนี่ยก็เป็น เอ็มบิโมนะครับแล้วอีกคนเนี่ยก็เป็นอามัดเดียโลนะครับส่วนกองหน้าเป็นเบนจามินเชตโก้นะนี่คือแผนของทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ WhoScored คาดการณ์นะครับที่หลักๆเนี่ย ที่มันจะเปลี่ยนแปลงไปนะก็คือจะเป็นทางด้านของเลอมันนั่นแหละผู้รักษาประตูที่มาแทนนะฮะ ส่วนทางฝั่งของเชลซีเนี่ยมาเรสกานะครับคาดการณ์WhoScored คาดการณ์ให้แผนของมาเรสกาเนี่ยน่าจะมาในระบบแผน 4-2-3-1 นะครับประตูก็เป็นโรเบิร์ตซานเชสนะครับแบ็กซ้ายกูคูเรย่าแบ็กขวาวันนี้ทางด้านของ WhoScored เนี่ยไม่ได้ให้เป็นมาโลกุสโตเหมือนกับเกมก่อนนะครับที่เราเจอบาเยิร์นแต่ให้เป็นทางฝั่งของกัปตันทีมของเราก็คือลีดเจมส์นะครับส่วนกองหลังคู่ 2 คนเนี่ยก็เป็นเทเวอร์ชาโลบาคู่กับโตซินอาดาบิโอโยเหมือนเดิมนะครับส่วนกองกลางตัวรับน่ะก็เป็นเอนโซคู่กับมอยเซสไกเซโดนะครับกลางรุกเป็นโคพาเมอร์ส่วนปีกซ้ายเนี่ย WhoScored ให้เป็นเอสเตวาวิลเลียนนะครับส่วนปีกขวาให้เป็นเปโดเนโตกองหน้าก็เป็นชูอเปโดนะครับซึ่ง สถิติหลังสุดนะครับ ล่าสุดเลยนะที่เชลซีเจอกับแมนยูเนี่ยเชลซีนั้นเพิ่งชนะแมนยูมา1-0นะครับสำหรับฤดูกาลที่แล้วนะครับ นี่คือรายชื่อจาก WhoScored ทั้งหมดนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเชลซีนะครับอยู่ที่5แมนยูอยู่ที่อันดับ14นะครับแต้มเนี่ย ก็คือเชลซีมี8แต้มนะครับแมนยูมีเพียง4แต้มนะครับเชลซีแบ่งเป็นชนะ2เสมอ2ไม่ได้แพ้เลยนะครับส่วนแมนยูชนะแค่1เสมอ1แล้วก็แพ้ไป2นะครับนี่คือรายชื่อทั้งหมดทั้งมวลนะครับส่วน เรื่องของ head to head ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าล่าสุดเนี่ยเชลซีชนะ 1-0 อีกนัดนึงก็คือชนะเสมอกัน 1-1 อีกนัดที่3เชลซีชนะ 4-3 อีกนัดที่4แมนยูชนะ 2-1 อีกนัดที่5แมนยูชนะ 4-1 นะครับนี่คือ head to head นะครับ ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเกมนี้นะฮะความน่ากลัว ของแมนยูนะครับก็ต้องบอกตามตรงนะว่าฟอร์มของแมนยูเนี่ย drop ไปจริงๆนะครับ drop จาก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการออกสตาร์ทเนี่ยที่ไม่ค่อยดีมากนักนะครับ drop จากฤดูกาลที่แล้วด้วยนะครับหนึ่งเรื่องของนักเตะสองเรื่องของแผนที่ ถ้าดูจากปัญหาของแมนยูนะตอนนี้นะก็คือรูเบน อโมริมนั้นยังหัวดื้อนะครับหัวดื้อก็คืออะไรก็คือใช้แผนระบบหลัง3นะครับก็คือทางด้านของมัตไทโรริกลุคชอโยโรเนี่ยยืนพร้อมกันนะครับไม่คิดว่าจะเปลี่ยนเลยนะครับสำหรับแผนนี้ซึ่งผลตอบรับนะครับก็ถือว่าไม่ได้ดีไม่ได้สวยหรูขนาดนั้นนะครับ สิ่งที่น่ากลัวของแมนยูณตอนนี้เนี่ยก็คือไบอันนะครับเอบิโมนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวนะทำไปแล้วทุกรายการเนี่ย5ประตูแล้วนะครับสำหรับเอบิโมนะครับสถิติต่อเลทเนี่ย เปอร์เซ็นต์ไทยนะครับ 80.5% เลยนะสำหรับเอบิโมนะครับซึ่งนี่แหละเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับเพราะว่าหนึ่งเขามีความแข็งแกร่ง นะสำหรับเอบิโมแล้วก็มีความเร็วกับการที่เล่นจังหวะโต้กลับเวลาคู่แข่งนั้น ทำการ บุกอยู่นานๆนะครับกดดันอยู่นานๆในหน้าปากประตูกรอบเขตโทษของแมนยูนะครับแต่พอเวลาเขาได้สวนเนี่ยไบอันเอเบโมเนี่ยจะเป็นคนที่พาบอลขึ้นหน้าได้ดีแล้วก็เป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจ่ายบอลได้ดีด้วยนะครับจ่ายแทงหน้าหลายๆทีมนะครับระดับทีม Big Six เนี่ยก็ยิงกันหลายคนแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นชูอัลเปโด นะครับไอวิกตอร์เยอเคเลสนะครับหรือแม้แต่ทางฝั่งของฮูโกเอกิดิเก้ของลิเวอร์พูลเนี่ยเขายิงกันหมดแล้วนะครับแต่ทางฝั่งของเบนจามินเชสโก้เนี่ยแน่นอนยังไม่ได้เบิกสกอร์ให้กับแมนยูสักทีนะครับไม่ว่าจะเป็นรายการไหนก็ตามแต่นะครับซึ่งนี่แหละมันคือจุดที่จะต้องพิสูจน์นะสำหรับกองหน้าของแมนยูว่าเกมนี้กับเกมที่เจอเชลซีแล้ว เจอทีมที่ไม่ได้รับลึกนะครับเพราะว่าเชลซีนั้นไม่ได้เป็นทีมเล็กพูดนี้ดีกว่า เชลซีไม่ได้เป็นทีมเล็กเนี่ยซึ่ง เขาเรียกว่าการเปิดพื้นที่นะครับให้กับกองหน้าอย่างเบนจามินเชสโก้เนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับในเกมนี้ มันต้องมีจังหวะแหละพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับและนี่แหละคือนัดที่เจ้าตัวนั้นจะต้องพิสูจน์กับตัวเองนะครับว่าจะสามารถทำได้หรือเปล่านะครับแล้วอีกคนนึงนะครับของแมนยูที่แน่นอนว่ายังไงก็ต้องแบกอยู่แล้วเนี่ยก็คือบรูโน่แฟร์นันด์นะครับบรูโน่แฟร์นันด์เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะถ้าเทียบจากฤดูกาลก่อนเนี่ยถือว่าฟอร์มเนี่ยยังคงไม่ได้เข้าที่เข้าทางมากนักเพียงแต่ว่าถ้าจะพูดถึงแดนกลางแล้วจะมีคนแบกสักคนหนึ่งอ่ะก็คงจะไม่พ้นชื่อของบรูโน่แฟร์นันเดสอยู่ดีนะครับอันนี้คือส่วนตัวที่ผมมองนะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยเจ้าตัวนั้นผมมองว่าจะน่าจะมีบทบาทกับทีมมากเลยพอสมควรนะครับหนึ่งเลย การมอง position นะครับแน่นอนเกมวันนี้ไม่ใช่เกมที่ง่ายนะครับสำหรับบรูโน่กับการที่เจอเชลซีแต่ ผมมองว่าการมองพื้นที่เวลาจะจ่ายบอลหาพื้นที่ว่างให้กับเพื่อนเนี่ย แน่นอนวันนี้บรูโน่จะมีบทบาทมากพอสมควรนะครับเพราะว่าเชลซีนั้นเป็นทีมที่เวลาบุกอยู่เนี่ยจะชอบดันไลน์นะครับจะชอบดันไลน์สูงพอสมควรนะครับซึ่งมันเป็นการกดดันคู่แข่งอีกอย่างหนึ่งพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับซึ่งวันนี้เนี่ยบรูโน่น่าจะมีบทบาทตรงนี้พอสมควรนะครับส่วนฝั่งเรานะครับเชลซีวันนี้เนี่ยถ้าจะพูดถึงจุดอันตรายนะครับหนึ่งจุดเนี่ย ผมมองว่าถ้าสมมุติว่าฮูสกอร์นะครับให้เป็นปีกขวาเปโดเนโตแล้วก็ปีกซ้ายเป็นเอสเซวาวิลเลียนอย่างนี้จริงๆนะผมมองว่าไอ้3คนนี้ก็คือเอสเซวานะครับแล้วก็โคพาเมอร์แล้วก็เปโดเนโตเนี่ยจะมีบทบาทสำคัญกับทีมมากๆนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าแมนยูอ่อนแน่นอนวันนี้เขาอาจจะไม่ได้มาแบบเปิดหน้าแรกกับเราแบบ 100% นะครับแมนยูเนี่ยโอเครู้ว่าเป็นทีมที่พอเวลาเจอกับทีมใหญ่ นะครับซึ่งแมนยูก็เป็นทีมใหญ่แหละนะครับพอเวลาเจอกับทีมเนี่ยบิ๊กแมตช์อะไรพวกนี้เนี่ยเขาจะไม่ค่อยจะอยากรับเท่าไหร่ นะครับเขาจะพยายามสู้แต่ก็คงจะไม่ได้มาเปิดหน้าแรกหรอกซึ่งไอ้จุดนี้แหละเวลาเราจะกดดันเนี่ยทางฝั่งของปีกขวาหรือแม้แต่ปีกซ้ายอย่างเอสเซวาลเนี่ยผมมองว่าจะควรใช้ความสามารถเฉพาะตัวหรือไม่ก็การส่งบอลหรือไม่ก็ความเด็ดขาดในพื้นที่สุดท้ายเนี่ยเปลี่ยนให้มันเป็นผลลัพธ์ให้ได้นะครับหนึ่งลูกคอสนะครับคอสไปเสาสองหรือว่าลูกยิงนะครับตัดเข้าในแล้วก็ยิงอะไรประมาณนี้คือมันต้องมีนะครับสำหรับวันนี้ถ้า2คนนี้ได้เป็นตัวจริงๆนะครับซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามาเรสกาจะใช้การนาโชหรือเปล่าเกมนี้นะครับอันนี้คือเราก็ไม่รู้เหมือนกัน ส่วนกองกลางตัวรุกอย่างโคพาเมอร์เนี่ยแน่นอนคนนี้เป็นคนที่เราไว้ใจที่สุดแล้วนะครับแต่ผมมองว่าถ้าจะให้ฝากความหวังอะไรกับโคพาเมอร์วันนี้ก็คือเรื่องของการจ่ายบอลนะครับ vision การมองนะครับก็คือแทงทะลุช่องนะครับแทง killer pass ให้กับเพื่อนหรือแม้แต่การเล่นลิงก์กับโจอาเปโดและเจ้าตัวนั้นได้จบสกอร์เนี่ยเรื่องนี้ก็มองข้ามไม่ได้นะครับนี่คือสิ่งที่เชลซีนั้นผมมองว่าเป็นจุดเด่นนะครับในเรื่องของเกมรุกแต่ถ้าเป็นจุดอ่อนจริงๆเนี่ยผมยังกลัวอยู่นะ ผมยังกลัวว่า กองหลังของเรานะครับจะเสียสมาธินะครับหลักๆเลยก็คือโทซินเนี่ยกลัวจะเอาความเร็วของเอบูโมไม่อยู่นะครับเพราะว่าโทซินเนี่ยเรื่องของลูกกลางอากาศเนี่ยแน่นอนเราไว้ใจเขาได้อยู่แล้วนะครับแน่นอนเขาเป็นคนที่ตัวสูงนะครับเล่นลูกกลางอากาศได้แข็งแกร่งนะครับบอลมาทีไรเนี่ยโหม่งออกโหม่งสกัดได้ทุกทีนะครับแต่เรื่องของการพลิกแพลงตัวนะครับการพลิกตัวเวลาโดนฝ่ายตรงข้ามจี้แล้วต้องหักไปสมมติจะหักตกเข้ากลางอย่างเงี้ย โตซินเนี่ยจะชอบเขาเรียกว่าอะไรพลิกตัวกลับมาไม่ทันนี่แหละมันคือจุดที่เป็นข้อเสียของเจ้าตัวซึ่งเวลาวันนี้จะเจอกับเอบูโมซึ่งเป็นตัวที่มีความเร็วและมีความแข็งแกร่งเนี่ยผมกลัวว่าจุดนี้ของโทซินเนี่ยจะทำให้ทีมนั้นเกิดปัญหาครับนี่คือสิ่งที่ผมกังวลนะครับแต่มันก็ไม่แน่นะครับมันอยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเกมรุกของแมนยูด้วยว่า จะสามารถทำลายล้างเชลซีได้หรือเปล่านะครับและเชลซีเนี่ย จะมามีสมาธิในเกมนี้ได้ดีขนาดไหนหรือเปล่านะครับนี่คือสิ่งที่ผมมองนะครับแต่ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องดูภายในเกมนะครับแล้วอีกคนนึงของเชลซีที่ผมมองว่าถ้าอยากให้เกมรับ แน่นมากกว่าเดิมแล้วก็อยากให้เกมรุกของแมนยูนั้นขาดหายไปได้ในเกมนี้เนี่ยก็คือมอยเซส ไกเซโดนะครับคือมอยเซส ไกเซโดวันนี้ ต้อง top form เหมือนทุกๆเกมที่เขาทำได้นะครับและเอนโซก็ต้องคอยช่วยประคับประคองไกเซโดด้วยเพราะว่าวันนี้เขาไม่ได้ยืนสูงนะครับถ้ายืนต่ำและยืนคู่กันอย่างเงี้ยผมมองว่าจะสามารถประคับประคองได้นะครับถ้าแผนเป็นแบบนี้จริงๆนะครับซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูแบบหน้างานว่าเอนโซมาเรสกาอาจจะ rotation ตำแหน่งไหนตำแหน่งหนึ่งหรือเปล่า นะครับอันนี้คือเราต้องมารอลุ้นกันนะครับแต่หลักๆเนี่ยประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับแมนยูเจอกับเชลซีนะครับส่วนตัวผมถ้าให้มองสกอร์นะครับว่าคู่นี้จะจบเท่าไหร่ ผมมองว่ามีเบียดเบียดกันนะครับอาจจะไม่ใช่เกมที่ง่ายสำหรับเชลซีนะครับแต่ก็พอที่จะถูถ่ายชนะได้แล้วกัน 2-1 ไปนะครับเชลซีอาจจะพลาดลูกหนึ่ง นะครับแล้วอาจจะมายิงท้ายๆเกมได้อีกลูกหนึ่งนำเป็น 2-1 แล้วก็จบเกมอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวเรามารอดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับเกมนี้นะครับขอลาไปก่อนเพียงนี้แล้วกันนะฮะ สู้สุดใจเว้ย ลุย